อ๋อ
อ๋อล่วงล่วงล่วงโอ้โหอันนี้ดีจริงดีจริง Enemies uh southwest enemy southwest is coming enemy southwest is coming เจอเจอเจอ
ไปไป เดี๋ยวผมดูด้านล่าง
ล่วงมาละ
ด้านล่างสนามเพาะให้
ซ้ายมือ
นายทหาร เห็นไหมครับ ระหว่างอยู่ระหว่างเวสกับสองแปดห้า
เห็นละเห็นละเห็นละ โดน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 
เออนายนายนายทหารดาวปืนกลเลย
โดน
ดาวดาวดาวเออป้อมปืนกลเอ่อเวสเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ่อ north west north west north west นอนอยู่บนเนิน north west นอนเออเยี่ยม
อ่ะ โอเค
แม่นมาก เออเจอ
ตายสอง
ไหนอะ
ไปเลยไปเลยอย่าเข้ามาตำแหน่งผมนะ
ได้ได้ bleeding I'm bleeding cover me please
ตาย
บุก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 ไฟไฟเราบุกแล้ว
Oh, bandages, sorry.
Guy next to you should.
เอ้ย got one got one เฮ้ย cover me
Yep, coming up behind you.
นะเพราะว่าลารี่พังแล้ว อยู่ในสนามเพาะข้างหน้าคุณนะเอ้ยผมดาวผมดาวมันอยู่ตำแหน่งผม
ละ ละ
กลับมาช่วยชุบผมได้ไหมถ้าไม่ได้ผมก็เกิดเร็วกว่า
โอเค Enemy two five five two five five two five five I got I got one I got one เรียบร้อยเรียบร้อย Enemy two five five enemy two five five อ๋อ enemy คุณมีกระสุนไหมต้องการกระสุน
เออไม่ผมผมอยู่นี่คนเดียวอ่ะ
เอามา
ไม่ไม่อยากไกลไปตรงนั้นนะปืนใหญ่อัดเต็มเลยอ๋อ
เกมมันไม่บอกอยู่แล้วมันไม่บอกพอเจอแล้วเจอแล้วมันมันอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
Attacking A, guys. This trail B and C.
Heaps of guys coming from the northeast where I am.
I got two minutes before the round uh, section ends.
นี้วันพรุ่งนี้
มอบมอบมอบ
อืม เกือบไปแล้ว
อ๋อ come on กูตายเลย
เมื่อกี้มันตายผมยิงมันไป
รีไวซ์ผมด้วย
ตาย
ด้านหน้า
เจอเจอเจอไปไป เฮ้ยข้างหน้าผมข้างหน้าผมข้างหน้าผมเอาแต่มาสามสิบ
นี่ก็ดี
อ๋อจับได้อยู่วะ
เอาออกเอาออกออกก่อนออกก่อนสร้างเรารีพอยต์ก่อนด้านหลังปืนกลนี้เลยก็ได้
แป๊บนึงเจอ ทีมเราป่ะนะ